โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเลยออกมาย่างตากแดดเอาวิตามินจังหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ฟังทางคนก็จะเห็นคนออกมาย่างตากแดดพี่น้องแต่ว่าถึงสิแดดก็อากาศเย็นเย็นพี่น้องหนาวเย็นคือเก่า จ้ะ นี่ฟ้าเปิดอีกแล้วพี่น้องแดดดี บรรยากาศสวยงามแบบนี้พี่น้อง ถ้าแดดดีแบบนี้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่ ต้นไม้ก็สิเขียวชอุ่ม แบบสวยงามเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศขามคลองพี่น้อง ข้างๆคลอง คลองน้ำ สะพาน ข้ามไปฟังคนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะ เปิดคลิปมาเห็นสะพานข้ามคลองพี่น้องเขาย่างข้ามคลอง ฟังผลก็เจ้าผ้ามาย่าง ตากแดดเอาวิตามินเนาะจ้ะ ไปจ้ะลุย ข้ามคลองไปน้ำกันพี่น้อง เขาสิข้ามไปฟังพูนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปสิโยกเยกเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่หักกลางสะพานนี่ตกเลยได้อเนี่ย ถือกล้องสองมืออีกต่างหาก อันตรายอยู่เด้อสะพานนี้ เป็นสะพานเก่าแก่เนาะจ้ะ อุ้ย เสียวคือกันล่ะพี่น้องย่างข้ามมาเนี่ย เสียวย้านไม้หัก เบิ่งจ้ะโยกเยกโยกเยกไม้ก็เก่าเก่า เฮ้ย ฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้เนาะจ้ะ อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ลงมาเล่นน้ำสร้างบ่หนาว <laughs> สร้างบ่เย็นแท้ คนนี่เย็นสุดๆละ เอาบรรยากาศตอนเช้าก็บ่เช้าปานใดแล้วพี่น้อง ประมาณ 10 โมงได้ละ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝาก FC พี่น้องทุกผู้ทุกคน อุ้ยเย็นพี่น้อง ถึงแดดสิออกก็เย็น หนาวเย็น เย็นจ้อยๆอยู่ 4 องศาเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาถุงมือมานำพร้อม เพราะว่าสิบ่ได้ไปไกลเนาะจ้ะ ออกมาหาเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่ง มาออกมารับวิตามิน จากแสงแดดนำเนาะจ้ะ เบิ่งฟ้าเนี่ยพี่น้อง สวยงาม ธรรมชาติ ไปจ้ะ ไปกันต่อ นี่จ้ะ เขาเจ้าก็ตัดฟืนไว้ใส่หน้าหนาวปีหน้าเนาะจ้ะ คนในหมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัท ยายโดนัทก็บ่มีหยังสิ ให้ใจ FC นอกจากคำว่าขอบคุณเนาะจ้ะเนาะ ก็สิพยายามปรับปรุง แก้ไข เฮ็ดคลิปให้ดีขึ้น มื้อนี้ก็พามาย่างตากแดดเอาวิตามินจ้ะพี่น้อง พามาชมวิว โอ้ยหนาวสุดๆเลยพี่น้องเลย เย็นมือจ่อยๆเพราะว่าบ่ได้ใส่ถุงมือ บ่ได้เอาถุงมือมานำ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามแดดออกเนาะจ้ะ มาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกผู้ทุกคน สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไปต่อ ปูนแฟนยายโดนัทย่างไปก่อนนะ ใบไม้ก็บ่ทันได้เขียวพี่น้อง เดี๋ยวเห็นต้นไม้ก็ยังเป็นกลาง แต่ว่าใบไม้ก็เริ่มป่งขึ้นแล้วล่ะ เริ่มเป็นตุ่มตะเปาะตะแปะขึ้นแล้ว อากาศดีจักหน่อย 2-3 อาทิตย์นี่ก็สิเขียวชอุ่มเลยเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆนี่ไว้นำเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะโอ้ยสีฟ้าไหมพี่น้องสวยงามค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า